ในอดีตที่ผ่านมา ตำแหน่งสำคัญในการลาดตระเวน และทำหน้าที่เดินสำรวจผืนป่า คือตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า ซึ่งมีฐานะเป็นลูกจ้างประจำของกรมป่าไม้ มีสวัสดิการ มีความมั่นคงให้กับคนในพื้นที่ ที่เสียสละเข้ามาดูแลรักษาผืนป่า อันเป็นบ้านเกิดของพวกเขา จากแต่เดิมบุคคลเหล่านั้น มีฐานะเป็นเพียงคนงานที่ไร้สวัสดิการใดๆจากทางภาครัฐ
งานรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็ดีอุทยานก็ดีมันอยู่ได้ไม่ได้มันอยู่เพราะคนในพื้นที่ แต่ว่าราชการเนี่ย เขาจะเอาคนเข้าทำงานต้องจบ แม่ต้องมีวุฒิปวสปวชอะไรกันเนี่ยเป็นอย่างต่ำ ถ้าอย่างนี้เราจะเอาไอ้คนปวสปวชไปเฝ้าป่าไม่มีทางสำเร็จหรอก ต้องเอาคนในพื้นที่ ก็เอาพวกนี้ที่เราเอามาจ้างเป็นคนงานรายวันเนี่ย อาก็ตั้ง ข้อเสนอขึ้นไปขอบรรจุ ผู้ที่เคยทำงาน ที่ทำงานให้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า มาแล้วไม่ต่ำกว่า5 ปีเนี่ย แล้วก็เป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วก็เป็นคนดีหัวหน้าอุทยานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพิจารณาเห็นว่าควร ให้เขาเสนอมาและบรรจุ เริ่มต้น ให้บรรจุเท่ากับพวกปวชนะมันก็เลยเป็นกำลังใจ ให้คนในพื้นที่ อาก็เอามาฝึกอบรมธรรมะอีกต่างหากนะเสร็จแล้วพวกนี้เราก็บรรจุให้ ไอ้พวกนี้ได้รับการบรรจุมันก็ดีใจเปิดโอกาสให้คนจนเนี่ยมีโอกาส มีงานทำ มีความมั่นคงในชีวิต ตอนหลังปรากฏบางคนที่ ชีวิตดีขึ้นในครอบครัวเพราะว่าลูกเต้าก็เรียนหนังสือสูง แล้วก็ ตอนหลังเนี่ยพวกนี้ได้รับบำนาญด้วยนะเราไม่เอาวุธ เอาความเชี่ยวชาญในการเดินป่า เอาที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ารับรองและเสนอมาบรรจุ มันก็ได้ผล บรรจุไปพันเป็นพันนะ แล้วก็ตอนอบรมผมก็คุมเองเป็นพันกว่าคนเนี่ยเป็นรุ่นรุ่นละร้อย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 อบรมกันตั้งปี เพื่อให้มันซึ้ง ให้มันมีคุณธรรมด้วย
ปัจจุบัน แม้ตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่าถูกแทนที่ด้วยชื่อตำแหน่งใดก็ตาม ตามการปรับเปลี่ยนของโครงสร้าง แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าแนวคิดที่เกิดขึ้นนั้น ได้วางรากฐานให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในผืนป่า ให้ได้มีสิทธิ มีสวัสดิการ และนับว่าเป็นต้นแบบที่สำคัญ ตราบกระทั่งทุกวันนี้
มีความภูมิใจฮะที่ได้ร่วมงานกับท่าน ท่านเป็นผู้บุกเบิกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระแห่งแรกทำให้หน่วยงานของด้านสัตว์ป่าแล้วนะขยายและเติบโตจนมาถึงปัจจุบันนะฮะ ท่านได้เล็งเห็นการไกลของการอนุรักษ์พื้นที่และด้านและเพื่อให้สัตว์ป่าของเรานั้นอยู่ได้นะฮะดำรงอยู่ได้นะฮะผมก็ แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านได้มอบโอกาสให้เราทำงานด้านนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง